เสียงเพลงของเธอจะเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าคุณเคยตกหลุมรัก All About Lily Chou-Chou คุณจะหลงรักหนังรักเรื่องนี้ KYRIE เพลงรักคือเธอ ผลงานล่าสุดจากผู้กำกับชุนจิ อิวาอิ เปิดตัวอันดับสอง Box Office หนังได้ไอนะดีเอ็นนักร้องและสมาชิกเก่าของวงพังในตำนานยังบิชมารับบท KYRIE นักดนตรีสาวข้างทาง ผู้ซึ่งไม่สามารถพูดได้ แต่มีเสียงร้องเพลงอันน่าอัศจรรย์ KYRIE เพลงรักคือเธอ เล่าเรื่องราวความรัก ชีวิต และความฝันของสี่ตัวละคร นอกจากไอนะดีเอ็นหนังยังได้นักแสดงมาแรง อย่างมัตสึมุระโฮคุโตะจากวงซิกโทนส์รับบทนัตสึฮิโตะ ชายหนุ่ม ผู้พยายามหาคู่หมั้นที่หายไปในอดีต
恋人です。一緒になる約束をしてました。
ถัดมาคือฮารุคุโรกิ รับบทฟูมิ คุณครูชั้นอนุบาล ผู้ปกปิดอดีตและความลับบางอย่างไว้ในใจ และฮิโรเซซึสึรับบทอิโกะ หญิงสาวลึกลับ ผู้ละทิ้งอดีตของตน ละทิ้งชื่อของตัวเอง และมอบเสียงให้คิริเอะในฐานะผู้จัดการของเธอ
私のことイッコって呼んで。マオリって名前は捨てたの。
หนังถ่ายทำในสี่เมืองสำคัญของญี่ปุ่น อิชิมากิ โอซาก้า โอบิฮิโร่ และโตเกียว ฉากต่างๆ ล้วนเกี่ยวข้องกับผู้กำกับอิวาอิ การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของทั้งสี่คนผ่านเวลา สิบสาม ปี
永遠には続かないよ、そういう時間は。
โดยตัวหนังยังถ่ายทอดเหตุการณ์ปี สองพันสิบเอ็ด แผ่นดินไหวใหญ่และสึนามิในญี่ปุ่น เหตุการณ์สำคัญของทุกเรื่องราว KYRIE เพลงรักคือเธอ สิบแปด มกราคม ในโรงภาพยนตร์